สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx3 นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสอบกองทุนของผมนะครับว่าสามารถสอบกองทุนผ่านตั้งแต่อายุ 17 ปีได้ยังไงนะครับผมแล้วผมก็จะมาสอนปูพื้นฐานนะครับผมก็ผมอยู่ในวงการการเทรดมาประมาณ 2 ปีนะครับในวงการ forex นะส่วนใหญ่สิ่งที่ผมจะเทรดนะครับผมก็จะเป็นทองคำนะสมัยก่อนผมก็จะเทรดเป็นตระกูลของ EUR USD นะครับผมเมื่อก่อนผมก็เทรดหลายสกุลเงินอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นJPY USD EUR USD นะครับผมแต่ตอนนี้ผมมาเทรดทองคำนะเพราะว่าแบบ มันเหมือนมันได้ไวกว่านะแต่ว่าความเสี่ยงมันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงมันไม่ได้แบบเสี่ยงมากเกินไปหรือเสี่ยงน้อยเกินไปนะครับผมมาวันนี้ผมก็จะมาปูพื้นฐานคนดูตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผม ก็เทคนิคแรกที่ผมจะสอนนะผมก็จะคือแนวรับแนวต้านนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนคิดภาพว่ามันมีกำแพงข้างบนกับกำแพงข้างล่างนะครับขออนุญาตวาดรูปโชว์ก่อนเลยนะกันนะครับผมเพราะว่าถ้าตีไปเนี่ยหลายคนที่เป็นมือใหม่นะครับอันนี้ผมเอามาสอนมือใหม่นะอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมว่ามันหมายความว่ายังไงตอนผมตีไปนะครับผมอาจจะแบบมองภาพไม่ออกอะผมจะทำให้แบบทุกคนมองภาพออกนะครับสมมุติว่าข้างบนเนี่ยคือแนวต้าน อันนี้คือแนวต้านนะเส้นข้างบนข้างล่างเนี่ยคือเส้นของแนวรับครับผมจินตนาการว่ามีแบบ เส้น เส้นหนึ่งนะครับผมที่ต้องอยู่ในกรอบนี้นะ อ่ะเส้นหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติว่าเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นขึ้นไปชนแล้วยังไงต่อครับมีเส้นแนวต้านอยู่ไม่สามารถขึ้นไปต่อได้นะครับผมก็ต้องลงมานะ อ่ะแล้วจะยังไงต่อครับทีนี้กลายเป็นว่าติดเส้นแนวรับนะครับผมก็ขึ้นไปต่อ แล้วก็ติดเส้นแนวต้าน ขึ้นไปไม่ได้อีกนะครับผมมันก็จะ test อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันสามารถเบรกออกได้นะครับนี่ครับ test ไปเรื่อย test ไปเรื่อยๆจนมันสามารถออกได้การ test อย่างนี้นะครับผมเขาเรียกว่า sideway นะผมจะสอนง่ายๆนะการที่กราฟเขาเรียกว่า side ไปด้านข้างนะครับผมกราฟไม่ขึ้นหรือไม่ลงนะพฤติกรรมของกราฟที่ไม่ขึ้นไม่ลงจะเรียกว่า sideway นะครับผม แป๊บนึงนะครับขออนุญาตลบก่อนปึ๊บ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 นาน เซียนไหมล่ะ <laughs> โคตรขี้โม้นี่นะครับผม ก็กราฟขาขึ้นนะครับผมก็ทุกคนก็คงจะรู้นะ ถึงจะเป็นแบบมือใหม่ก็คงจะรู้แหละกราฟขาขึ้นก็คงจะประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับมือใหม่นะเนี่ยขาขึ้นก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ขาลงก็เป็นตามที่ขาลงเลยนั่นแหละตามที่เข้าใจเลยนะครับว่าขาขึ้นขาลงเป็นยังไงแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก sideway กราฟ sideway ก็จะคือกราฟที่ side ไปด้านข้างนะครับผมไม่ขึ้นไม่ลงนะรอวันจะเบรกขึ้นไม่ว่าจะเบรกขึ้นหรือจะเบรกลงก็ได้ทั้งสองฝั่งนะครับอยู่ที่สถานการณ์ตลาดตอนนั้นนะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมหรือว่าแบบสถานการณ์มันเป็นยังไงเราก็ต้องไปวิเคราะห์หรือใช้เทคนิคการตีกราฟอะไรต่างๆของเราที่เรียนรู้มานะครับหลายคนอาจจะรู้คร่าวๆแล้วนะครับผมว่าการตี <coughs> ขออภัยด้วยครับผม หลายคนอาจจะพอรู้คร่าวๆแล้วนะครับผมว่า แนวต้านเนี่ยคือถ้าเป็น sideway นะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้กับ sideway นะครับผมถ้ามันเป็นการใช้แนวรับแนวต้านนะนี่นะครับผม เราจะตีปลายไส้หรือโดนไส้เป๊ะๆเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกตีโดนไส้เป๊ะๆเลยนะ นี่นะครับ ของอันนี้ทุกคนคงรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะ ก็อันนี้ขึ้นไปแล้วผมก็จะเป็นแนวต้านนะครับทุกคนคงรู้อยู่ขึ้นไปปุ๊บติดลงมา ขึ้นไปปุ๊บติดลงมา ขึ้นไปปุ๊บติดลงมา ขึ้นไปปุ๊บติดลงมานี่ครับ ผมจะทำให้ทุกคนมีภาพจำง่ายๆเลยนะ ผมจะได้เข้าใจในการใช้งานแนวรับแนวต้านนะ นี่ครับขึ้นไปติดลงมา test อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเขาสามารถเบรกได้นะครับผม การเบรกเนี่ยเราจะสามารถ ดูอาจจะดูจากพฤติกรรมกราฟหรือการใช้เทคนิคต่างๆ มาผนวกรวมกันนะครับผมว่าทำไมมันถึงมีโอกาสขึ้นไปนะครับผม แล้วก็แต่สำหรับผมนะ แค่ดูคร่าวๆว่าเนี่ยผมใช้indicator RSI นะครับผม มันขึ้นไปอยู่ใน sell เอ้ย sell อะไร ขอโทษด้วยนะครับผม มันขึ้นไปอยู่ในเขต overbought นะครับผม overbuy นะครับผมก็คือเขตที่เลยเส้นปะนี้มานะครับผมคือแรงซื้อจะสูงมากเลยนะครับ ถ้าเลยเส้นปะอันนี้ไปได้นะ เนี่ยคือเบรกแล้วก็จุดเส้นสีม่วงตัดกับเส้นสีเหลืองขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้ค่อยไปเรียนแยกนะไอเทคนิคการใช้ RSI indicator ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราเอา basic ก่อนนะ ก็ อย่างที่สองนะครับ ก็ทุกคนก็คงจะรู้อยู่นะ <laughs> ว่าผมกำลังจะพูดถึงอะไร ผมกำลังจะพูดถึงแนวรับไงครับผม พูดถึงแนวต้านก็ต้องรู้จักแนวรับ แนวรับนะครับ นี่ ถ้าเป็นคุณคุณตีตรงไหน หลายคนบอกตรงนี้ดีครับพี่ ตรงนี้ดีครับ รู้อนาคตมากไปหน่อยหรือเปล่าครับ จริงๆในความเป็นจริงผมจะไม่ตีตรงนี้หรอกนะ ผมอาจจะไม่ฉลาดพอที่จะตีตรงนี้ ในความเป็นจริงแรกๆอ่ะ ผมจะตีสักตรงนี้นะครับ แล้วทำไมผมถึงตีตรงนี้เหรอครับเนี่ย ลองแบบสังเกตดูดีๆนะว่า มันแทบจะไม่หลุดกรอบจากนี้เลยนะผม มันแค่จะเขาเรียกว่ามันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบมัน fake หลุดลงมาแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับผม มันเบรกหลอกเรา มันเบรกหลอกเรานะครับผม เนี่ยมันมีหลายจังหวะมากเลยนะครับ ที่มันเบรกหลอกเรานะครับผม บางทีกราฟเนี่ยมันไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิดเสมอนะ เนี่ยเห็นไหม เอาตามที่จริงอ่ะ ตามที่ผมตีมันก็แม่นอยู่แล้วนะครับผมเนี่ย ขึ้นไป test ปุ๊บลงมาแตะ ขึ้นไป test ปุ๊บลงมาแตะ ขึ้นไป test ปุ๊บลงมาแตะ แต่สุดท้ายมันเบรกออกไป หลายคนเนี่ยอาจจะตายตรงนี้เยอะเลยนะครับผมคิดว่ามันอาจจะเบรกลงไปถึงจุดนี้เราค่อยขึ้นมา แต่ว่า หลายอย่างมันก็เป็นไม่เป็นไปตาม <laughs> เฮ้ย ขอโทษด้วยครับ หลายอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดนะครับผมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ขึ้นไป test ปุ๊บลงมา ขึ้นไป test ปุ๊บลงมา test ตรงนี้นะครับผม ขึ้นไป test ปุ๊บลงมา test ตรงนี้นะครับผม แต่สุดท้ายเนี่ยเบรกหลอกเราอีกแล้ว กราฟมันไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราคาดสักเท่าไหร่นะครับผม หลายอย่างนะมันไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เราเลยต้องใช้ประสบการณ์นะการเทรดหลาย ๆ อย่างต้องอาศัยประสบการณ์ค่อนข้างมากเลยนะครับผม นี่ครับขึ้นไป test นะอีกแล้ว แล้วก็ลงมา test บางทีอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับผมแต่ผมก็จะพยายามตีเป๊ะเท่าที่เป๊ะได้ และนี่แหละครับผมก็คือการตีแนวรับแนวต้านนะครับ ก็จะไปเทคนิคต่อไปเลยนะครับผมใครที่เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะไปเทคนิคต่อไปเลยนะครับผม
ก็ถึงเทคนิคที่ 2 กันแล้วนะผมก็จะเป็นเทคนิคสุดท้ายขั้นพื้นฐานที่ผมจะสอนให้คนดูนะผมก็เป็นเทคนิคที่ไม่น่าจะเข้าใจยากสำหรับคนดูแถมเป็นเทคนิคที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างมากๆเลยนะผมอย่าง Demand Zone กับ Supply Zone นะครับผมก็ใช้เทคนิคนี้นะครับผมเป็นเทคนิคหลักเลยนะครับผมในการเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าปรับใช้ในอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผม ก็เทคนิคนี้นะครับจะมีความหลากหลายมากเลยนะครับ Demand Zone กับ Supply Zone นะอ่ะผมจะลองวาดให้คนดูดูแล้วกันครับ ก็อันนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่า supply zone นะครับ SZ supply zone อาจจะเขียนน่าเกลียดไปหน่อยนะคนดู สมมุติว่ามีการทำ high แรกขึ้นไปนะผมคือกราฟเนี่ยขึ้นไปถึง supply zone จุดแรกหรือว่าสร้าง new high จุดใหม่จุดที่สูงที่สุดนะครับผมแล้วเขาทำ low ลงมานะ แล้วถ้าทำ high ใหม่นะผม เนี่ยมีโอกาสถ้าไปแตะ supply zone อีกรอบนะครับผมมีโอกาสที่จะ ทำ low ใหม่ได้เลยนะครับผม มีโอกาสสูงนะที่จะทำ low ใหม่นะครับผมถ้า supply zone ตรงนั้นเนี่ยที่เราตีมันแข็งแรงนะครับผมเราตีถูกนะ เดี๋ยวผมตีให้ดูหลายคนก็น่าจะเข้าใจแล้วพอเห็นภาพนะครับผม คือสมมุติว่า high จุดแรกนะครับผมจุดที่สูงที่สุดจุดแรกเนี่ย แล้วมันทำ low ลงมาแล้วก็ขึ้นไปทำ high จุดที่2ใหม่ เสมอกับจุดแรก จะทำให้ไปชน supply zone นะครับผมอ่ะนี่นะครับ ผมตีจากจุดนี้เลย supply zone นะครับผมนี่ผมจะตีจากไส้ เขาเรียกว่าอะไรจากไส้นอกน้ำเข้ามาไส้ในนะครับผม มันจะเป็นภาพให้เราเห็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป๊ะไหมเป๊ะมากนะครับผม บอกเลยเลยว่าเป๊ะมากนะครับนี่ supply zone ของผมนะครับผม มีการทำ high ขึ้นไปจุดแรกอย่างที่ผมบอกจริงๆนะผม ขึ้นไปจุดแรกปุ๊บจากนั้นชนลงมา ทำ low ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันสามารถกลับขึ้นไปทำ high ใหม่ครั้งที่2ได้ไปชน supply zone ครับผมน่านชน supply zone ปุ๊บปึ้งลงมาเลยครับผมทำ low แล้วมันพยายามขึ้นไปอีกรอบนึงนะผม รอบนี้ก็ยังชนแล้วก็ test ลงมานะผม ก็ยัง test ลงมาจนมันสามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับผมนี่นะครับ คือ supply zone ที่แข็งแรงของเรานะครับผมเนี่ยเราสามารถอาจจะเล่นจุดนี้นะ ถ้าเรารู้เทคนิคมากพอนะครับผมเราอ่ะสมมติว่า เราเอ้ยขออภัยนะครับผมพูดเราอะไรเยอะไปหน่อยเนี่ยสมมติว่ามันทำ low ลงมานะอ่ะจนเกือบจะขึ้นไปทำ high ใหม่แล้วเราก็ตี supply zone รอนะถ้ากราฟอันเนี้ยขึ้นไปถึง supply zone แล้วเราอาจจะวิเคราะห์จากเทคนิคต่างๆนะ ผนวกรวมด้วยกันอ่ะมันอาจจะเป็นขา low ในวันนั้นด้วยผนวกกับว่าวันนั้นน่ะ มันเป็นขาลง ก็ไปชนเส้นนี้ปุ๊บเราก็เตรียม sell ยาวลงมาอาจจะใช้เทคนิคตรงนี้ฟันกำไรนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ นอกจากมี supply zone ก็ต้องมี demand zone ด้วยครับผม demand zone ก็ไม่ต่างอะไรจาก supply zone เลยนะครับผมเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะ demand zone ก็จะเป็นเทคนิคแบบนี้เลยครับ demand zone เป็นกล่องเหมือนกันนะ demand zone DZ ก็คือ low แรกนะครับที่ทำลงมานะlow แรกทำลงมา low หนึ่ง low ที่ต่ำที่สุด แล้วพอขึ้นไปปุ๊บขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ลงมา test ปุ๊บไม่ผ่านต้องขึ้นไปใหม่ ลงมา test ไม่ผ่านต้องขึ้นไปใหม่ แบบนี้เลยนะครับผมนะ มันจะไม่ต่างอะไรจากsupply zone เท่าไหร่ มันแค่เหมือนสลับขั้วกันเฉยๆนะครับ นี่ครับผมนะ จุดที่ผมตีเมื่อคราวก่อนที่ผมทำกำไรไปประมาณ10,000นะครับผม <laughs> 10,000ไม่โม้นะ อันนี้เรื่องจริงนะครับผม นี่เลยนะครับผม อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะ แต่ก็บอกได้เลย แค่นี้ก็คือแม่นมากแล้วนะครับผม ถึงมันจะไม่ได้ตีแบบเป๊ะๆนะครับผม นี่เป็นไงครับ ชน demand zone เด้งขึ้นไป ชน demand zone เด้งขึ้นไปก่อนนะครับผมถึงจะทำ low ลงมาใหม่ได้นะนี่มีการชน demand zone นะครับผม ก็ ตอนนี้ผมก็ สอนเทคนิค การใช้เทคนิคการตีแนวรับแนวต้านนะครับผมแล้วก็ demand zone กับ supply zone ก็ถือว่าเป็นเทคนิคพื้นฐานที่สำคัญสำหรับคนดูในการเอาไปประยุกต์ใช้ในการเทรด ต่างๆเลยนะครับผมก็ต่อไปผมก็จะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การสอบกองทุนผ่านเอ้ยการสอบกองทุนแล้วผมสอบผ่านนะผมว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม let's go ปะ ก็อันนี้นะครับผมจะเป็นกองทุนที่ผมสอบผ่านนะครับผมก็จะเป็นกองทุน Fundex Next นะครับผม ก็เริ่มมาด้วยทุน 6,000 ดอลลาร์นะครับ ต้องทำกำไรถึง 10%ภายในแค่ 2 วันนะครับผมก็ต้องทำกำไรได้ 600 ดอลลาร์นะครับผม ผมก็สามารถทำไปได้ 648 ดอลลาร์ ส่วนข้อจำกัดนะครับผมก็คือ daily loss limit นะครับผมในความคิดของผมนะ daily loss limit 880 ดอลก็คือผมจะออกไม้ buy หรือไม้ sell ไปก็ตามนะครับผมห้ามติดลบเกิน 180 ดอลนะครับผม ห้ามติดลบในที่นี้ก็คือยังไม่ cut นะ สมมุติว่าติดลบ 180 ดอลต่อให้เราไม่ cut เราก็ถือว่าเราน่าจะโดนปรับตกนะครับผม ส่วน overall loss limit นะครับผมก็คือแบบเราสามารถ cut ได้กี่ดอลนะครับผม สมมติว่าผม cut 20 30 50 รวมกันมันเกิน 360 ดอลอันนี้ผมก็น่าจะโดนปรับตกนะครับผม ก็ผมก็เทรดได้ 648 ดอลลาร์นะ Profit Target ผ่านนะครับผมภายใน 2 วันก็ผ่านนะ คือเวลามันน้อยมากเลยนะครับตอนนั้นนะ งัดแทบเทคนิคทุกมาใช้ต่อไปดูเขาเรียกว่าสถิติในการเทรดของผมนะ Equity 6,648 แล้วก็ Balance รวมกำไรนะครับผม จะเป็น 6,648 นะครับผม ก็รวมกำไรที่เทรดได้นะครับ Average Winning Trade นะครับผม 109 ดอลนะครับผม แล้วก็ lot ใช้ไปทั้งหมด 0.4 เอ้ย ขอไว้ครับ 0.46 ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ มันก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลย lot 0.46 win rate 100%นะผม loss rate 0%ก็คือไม่ cut เสียเลยนะผม ผมเทรดเนี่ยคือ win 100เลยนะ ก็คือออกไม้ไปกำไรชัวร์100% Best trade best trade นี่ก็คือไม้ที่ถือแล้วมันได้กำไรมากที่สุดในไม้นั้นนะครับผมก็คือ 201 ดอลนะครับผม worst trade worst trade นี่เหมือนจะติดลบ ติดลบจากอะไรหรือเปล่า แต่ long won 100% short won 100%นะผม ที่แน่แม่นมาก <laughs> long won 100% short long won 100%นะครับผม ก็มีเท่านี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นกราฟตอนที่ผมเทรดนะครับผม ก็กราฟขึ้นตรงยาวอย่างเดียว <laughs> มีแต่กำไรนะครับผมตอนนั้นนะก็มัน win 100อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมบ๊ายบายครับผม